ครับ
เจอน้องฟอร์ดด้วยค่ะทุกคน พวกเธอฉันเจอน้องฟอร์ดมากิน TAI ER
ครั้งนี้เป็นการกินปลาต้มผักกาดดองที่ฟินที่สุดในชีวิตเพราะได้เจอน้องฟอร์ดสุดหล่อมานั่งทานโต๊ะข้างๆเลยค่ะเลยถามน้องฟอร์ดว่าชอบเมนูไหนจะไปสั่งตาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทานเมนูอะไรคะ เดี๋ยวพี่จะไปสั่งตาม
นี่เลยสองเมนูนี้ครับ เปิดรูปให้เขาดูเลย สั่งตามได้เลย อร่อยมาก
เราก็เลยจัดมาเลยค่ะต้มปลาผักกาดดอง signature ของร้านเราสั่งเป็นไซส์สองคนจานใหญ่มากเลยนะคะ
อือหือ อร่อยมากเหรออร่อยมากปลาเขาสดมากแบบเด้งๆเลยนะคะ อือหือ อร่อยคือมันนัวมาก มันเหมือนต้มยำที่แบบใช่ไหมมีความนัว อืม คือเป็นต้มปลาผักกาดดองที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยค่ะ
แล้วก็มีสั่งไก่ทอดซอสหวานตามน้องฟอร์ดตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วย
เปรี้ยวหวานกำลังพอดีกรอบอร่อยค่ะ
จานนี้คือผักบุ้งยำเย็น
มันเป็นผัดผักบุ้งแต่ว่ามีความเปรี้ยวสดชื่นดีเลย อันนี้ต้องสั่งคือตัดเลี่ยนได้ดีมากค่ะ
ส่วนจานนี้คือผัดถั่วแขก
อื้อหือ คือถั่วแขกในฝันถั่วแขกแบบจีนแท้ๆถั่วแขกแบบใช่เลยค่ะ อร่อยยำเนื้อค่ะเนี่ยค่ะ อื
จานนี้รสชาติกลมกล่อมไม่เผ็ดมากทานได้เรื่อยๆ
ม
ของหวานจะมีเป็นมะม่วงแล้วก็แป้งทอดชุบไข่ที่นุ่มหนึบอร่อยกำลังพอดี นอกจากนี้เขาก็ยังมีบาร์ชาส้มชากระเจี๊ยบให้ชงฟรีด้วยนะคะ ใครอยากมาสัมผัสความแซ่บแบบต้นตำรับเสฉวนต้องที่นี่เลยค่ะ แล้วมาที่นี่อาจจะเจอน้องฟอร์ดด้วยนะเพราะน้องมากินบ่อยมาก